เราเคยเนาะพาทุกคนมาเบ่งสวนลังบ้านเนาะมารีวิวอีกบนนะันเพราะว่าบริอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบ่งเนาะนี่เนาะนี่ต้นมะเขือมะเขือคนหรือมะอันามะเอิกปางคอยพัสดารา์มะเอิกเนะาะเดี๋ยว่ามันเกิดเองเนาะบริปลูกกินเขากินน้ำแต็กินแทวเนี่ยสิทธิ์ออกมาจากอัาณาปอนหลังถวยลำบวงก็เกิดเองเนาะ นี่มาเบิ่งกล้ยกวยกล้วยหอมทองเห็นบ่เครือบปังใหญ่เนาะตัวน,นี้มันถอกไปวันที่ขอเขียนวันที่ไว้อยู่มันถอกไปวันที่สว่วงที่สิบหกสิบหกเดือนสองสองพันสองพันสิบเอ็ดเนาะประมาณได้เดือนเดือนสิบเสร็จเนาะใหญ่แล้ว คือนี่ก็ตัดไปเลยเนาะฝันไปเลยไปบ่มไปเรียบร้อยแต่บนทนเดซุกบนทะเลซิมเลยเผือนี่ยังอะนน้นน่าชุกเนาะแต่ว่าบ่มไปเรียบร้อยนี่ออกมเมพปลูกขบ่ได้จับกัดเนาะมันออกมาทะเลนองเขาก็เอาไว้เลยเนะาะจะคอยขยายออกไปทะเลขน่อยเนาะกลวยหอมทองี่แม่นต้นมางนาบางนาที่ต้นมนา <c oughs> แต่คลิปแรกๆชว่วงหน้าฝนเนาะตอนมาก็เลยมา <c oughs> ปลูกไว้ย,ยงนี้ใส่กุ้งกุงหลดใส่กุงหลดกุงหลดกับประหยัดต้นขึ้นไปแบบนึงบวคือใส่บอ่อซีเมนต์เนาะลงสิ่งหลายแต่ว่ากุงหลดเนี่ยก็มีสมารถใส่ฝุ่นได้หลายเตอบ์ี่เนอะมีเศษฝุฟฟ่นเศษนั่นเศษนี่ตัดก็กลัว ปั่มกล้วยมาแล้วเฮาก็มาซับซับซับใส่เนาะมีเวลาเฮาก็ซับใส่ให้บอมันก็งามบริใส่ฝุ่นเคมีสังมีแต่ใส่เศษพืชเศษอยังเฮาลบหญ้าอยังเนาะแต่ว่าส่วนในหญ้าลายเลยวันต่มอมาลบบวันต์มีเวลาว่างเนาะแสมไปนำ้ำก็มีพริกมีต้นมันต้นเนาะเดือามันสับปะรังใบอกมีพริกต้นพริกกำลังหายดอกและ ไก่จะได้กินหมากเนาะมีมะฮองต้นมะฮองเนาะเี่กกำลังจาะดอกตัวนี้ก็เป็นกล้วยที่ปลูกไปสาธิตให้พี่น้องเบิ่งปลูกรวยอินทรีย์เนาะโดยคุณบ่มเผื่อมันแสวมาว่าโอ้ยดินแข็งดินบางอ่ะจะได้กินดรือลูกพี่ก็เลยทดลองเบิง่งว่าเป็นอยังเนาะเขาจะมีหนามมีฝนมีเศษเห็นบ่เศษหยาเศษยังใส่เรื่อย มีถั่วดงก็มาใส่คูนใส่มีพักท่องอีสักกล่องมีพักท่องมีผักกระแยงหน่อยมีตน้นคาปลูกตน้นคาในเหงอในยังมีพออิตูกำลังเอาพออิตูมาบงเดี๋ยวแซมไปปุ๊บเนาะมีกระถิน มากินก็ทิงน,นี่มังหน้าเราจะมีอีกหน้าเราก็มีพริกพริกกระไฮดอกร์ตัวนี้กระไฮดอกร์เจ้าเนี้ยย่างตัวนี้ก็มีหอมปอมนานน้อยๆมายอนหวานพอได้กินเรามีหมดทุกอย่างมีใส่ถุงเลยพักกาดอาณา blooded blooded นะเนาะ

ตัตตตกตยอดนี hmm. lost, á, 8, nah. ้ยมัง yeah. so, ันอดบานเตือนมังนอตคือภาษาไทยเร่มังเสารตถตเนี้บเป็นหมากมีแต่เป็นหยอดเป็นยอดเป็นทนาดเม็กซิโกหรือว่าเตืนเป็นหนตืนพุ่งสุดนท่าไหร่อา็จะมีระบบ ของน้ำข้าล่อยทอแสเอาหนามลงจ้ำนี่ก็ได้เนาะก็จะเล็ดคลองน้ำคลองใส่ไก่คลองน้อยๆปล่อยน้ำลงไปมีบดต้นมะฮงพี่น้องต้นมะฮงที่เอยตอนในคลิปแรกๆเนาะพอยมาปลูกที่นี่แหละตอนแรกมาปลูกเองกำลังจอดอกเนาะไก่เสดจินหมากแหละ เาแ,แถวหัวนี่ก็ปลูกปลูกพะ่องปลูกมะอ,อึขึ้นหัวเลยไอ้บอกไก่ไก,ก่นี่ก็มีทั้งพริกมีทั้งตะไคร้ก็ไผรเสริมอีกปีนี่ก็ไผรก้วยก็เสริมเข้าไปอีกเดลยกล้วยตัวนั้นผ่านไปหลายเดือนน้ำก็แล้ว หาพกเดือนงามตัวนี้ก็ปลูกกวางสว่างแรงๆนี่แหละเลบิดฝนเลยปลูกมันก็เริ่มถอดขึ้นมางามเลยกกไข่กระถินหอยหมากกินกระถินกระตังหู สวนขัวหน่อยขัวเด้กกินแล้วสมบูรณ์ขัวทำเกลื่อนอยู่ดินวางบุหรีไผ่ไผ่น้ำมันเลยปล่อยน้ำใช้เลยขัวก็งงามเลย กินแล้วไผก็มีมักมักเล่นเพิ่มกว่ากัมักเล่นกกเนาะไผมีมันตน้นแสมไปอันนี้ก็มีตน้นมากน้ำานมเนาะรือ,อมักอย่างบานบ้านกล้วยต้วน่ะ

của okay. Đi hôm Cô hôm thông Cô này mình điện với con Điện sẽ thông với con con nhảy lại đó Mình tiếp Mình nhảy cho lên tập tù cho mau lụng Cô mày lại Cô mà Trong kinh hư dân Thọt đấy Cho no lại ลอดบึงลอบลงชั่วๆเี hey, <bro. S 1> มาเคือพี่น้องเคลือบโบลายตนสองสาตนกัพอได้กินเนาะเดี๋ยวเ็ม้เนม้เลยสองสามต้นกับพกกน,นปเป็นหม้แลว แก่แล้วพอได้กินกับผลกับแก่เยอะเลยตัวมะนาวตอนเอาเบียร์แทนไปน้ำอ่เลยตัวน้ำม่ำตัวนี้กล้วยน้ำบ้าให้ลูกออกมาใหญ่แหละไก่สีทอดเลยพี่เนาะเห็นบ่ะตัวเมืองใหญ่ไก่สีออกเรือเลยนี่ xem rồi mặc lên rồi sẽ tầm hình cái này là quầy hòm quầy hòm này đủ rồi xong nhọt lại xong nó lại nó là như này เกใส่ผลผลิตเลยพลลี่นอ้นองให้นอ,นอหน่อยขึ้นมาเสือซุนที่สามเนมาเลยดิเป็นมาเลยซุนน,น้ำไหมซุนน้ำไหมโอ้เป็นนอเลยไอ้เป็นให้นอเสองนอสามนอเลยพี่นอ้อง จะให้ต้นแม่เนยจงไวให้มันเป็นต้นแม่ให้มันมีจาก3ามลำ4ีลำเล้วยจังคอยกินนอมี๋ยแล้วพอโคตน้ำโคตน้ำตลอดกับฝนมาหาหนึ่งกันนอออกเลยเลยต้นเขียวใหญ่เสียบหอด โอเคัปเคุณน้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้เนาอผู้ดมักอ,อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นาอกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปต่อไปโอเคขอกันคลิปนะโอเคบายบาย